สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในจานเจเทครัวในเทปที่ 1,345,632 ครับผม วันนี้เนี่ยเราจะมาทำเมนูเดิมนะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนวัตถุดิบครับ นี่ครับ ครั้งก่อนเราทำเป็นซี่โครงหมูตุ๋นแมนบอนี่แต่ว่าครั้งนี้เราก็มีซี่โครงเหมือนกัน แล้วเราก็เอาปีกบนนะฮะ ใช่ปะมันปีกบนปีกล่างวะ ปีกบนปีกล่างปีกกลางตลอดตัวแฮ่อะไรของมึงเนี่ย
ใช่วะ
คือมันเป็นปีกอะเป็นปีกที่มันส่วนคล้ายๆน่องอะน่องไอ้น่องเล็กอะ
น้องเล็ก
เออนั่นแหละ เรารู้กันนะครับ แต่ว่าวันนี้ครับเราจะมาทำแบบเมนูตุ๋นในแบบวัตถุดิบนะฮะ เพราะว่ามันจะเป็นการแบบยกระดับวัตถุดิบแบบไฮโซนะเขาเรียกว่าปีกไก่ตุ๋นแบบไฮโซ ปีกไก่ตุ๋นแบบไฮโซครับผม ครั้งก่อนอ่ะมันเป็นแบบปีกไก่ตุ๋นแบบว่าเป็นแบบ
ครั้งก่อนเป็นกระดูกหมู
ครั้งก่อนเป็นกระดูกหมู
ครั้งก่อนมันเป็นกระดูกหมูตุ๋นแบบว่าบ้านๆใช่ไหมแบบเกมเมอร์เขากินกันแต่วันนี้เราจะมาทำแบบให้มันดูไฮโซแบบยกระดับแบบ world class fine dining มากขึ้นครับผม โคตรมั่วเลยเพราะว่าเรามีสิ่งนี้ยังไงล่ะดูครับนี่ครับนี่ก็คือหม้อตุ๋นแรงดันนั่นเองนะครับที่ผมไปซื้อมานะ 1,600 บาทนะครับผมอันนี้ของ Tefal นะฮะคือเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะแต่ว่าเราซื้อมาแล้วเราก็ใช้จริงไงถ้าเกิดเห็นสภาพครัวรกๆเนี่ยคือแบบว่าเราถ่ายแบบ old school นะเราถ่ายแบบ real ๆนะ คือจริงๆก็ขี้เกียจนะ มา วันนี้ครับวัตถุดิบของเรานะครับ ก่อนที่เราจะนำไปตุ๋นนะเราจะนี่ครับเราจะใช้นี่ก่อนครับ นี่อันนี้คืออะไรรู้ไหม ให้ทายอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
ถามใครอะ
ถามมึงอะ
รากผักชีไง
ถูกต้องครับผมเราก็เด็ดนิดนึงนะเราก็ใส่ลงไปในครกนะครับผมเราจะใช้แค่2นะแต่ผมเด็ดมา3นะเดี๋ยวเราจะใช้แค่2พอนะครับผมแล้วเราก็จะใช้กระเทียมนี่ครับกระเทียมมาเราก็ใส่ลงไปเลยนี่ใส่หลายแสบหลายได้ละเนี่ย นี่ ใส่ประมาณนี้นะถามว่ามีสัดส่วนที่แบบพอดีเป๊ะไหมไม่มีครับผมจำสโลแกนของเราได้ไหมครับอร่อยไม่ซ้ำนะครับผมเพราะว่า
จำสูตรไม่ได้ครับผม
ถูกต้องครับผมเรามีรากผักชีมีกระเทียมแล้วเราก็ขาดอันนี้ไม่ได้ครับนั่นก็คือขี้จิ้งจกนะฮะไม่ใช่ อันนี้ก็คือพริกไทยดำนั่นเองใส่ลงไปครับผมใส่หลายเผ็ดหลายนะผมชอบแบบเผ็ดๆนะครับผมเดี๋ยววันนี้ทำให้เบิ้มกินนะครับเพราะว่าผมเนี่ยกินอิ่มแล้วจากนั้นครับเราได้สากกระเบือมาแล้วค่อยๆตำนะค่อยๆตำคือผมไปดูแบบยูทูบเบอร์หลายช่องมานะครับแบบปกติเขาจะตำอะไรพวกเนี้ยเขาก็แบบว่าใส่กระเทียมก่อนนะค่อยไปตำแล้วก็ค่อยเติมอันนั้นเข้าไปตำอันนี้เข้าไปตำแต่ผมแบบไม่ไงผมใส่ทีเดียวเลยแล้วผมก็ตำแม่งเลยนะฮะเพราะว่า
ขี้เกียจ
ถูกต้องครับผม ช่องเราเนี่ย เราเป็นยูทูบเบอร์สายขี้เกียจอยู่แล้ว คือจริงๆอ่ะที่เขาใส่ลงไปทีละอย่างตำอ่ะคือมันก็มีเหตุผลนะเพราะว่าแบบว่ามันจะทำให้แบบพวกกระเทียมพวกพริกไทยมันไม่กระเด็นนะแต่สำหรับผมนะครับก็กระเด็นแล้วก็เปื้อนตีนไปหมดแล้วนะตอนนี้ก็ช่างหัวมันนะครับคือจริงๆมีคนถามมาเยอะมากๆนะสำหรับรายการนี้เนี่ยก็จัดเลยละกันพอดีได้ของเล่นมาใหม่พอดีเนาะก็เลยจัดเลยของเล่นมาใหม่ของเราคือไอ้หม้อแรงดันนี่แหละ คือผมลองใช้แล้วตอนแรกแบบใช้ไม่เป็นนะแต่ตอนนี้ใช้เป็นแล้วนะฮะ ตำไปให้ละเอียดนะครับผมละเอียดจนแบบเป็นผุยผงอ่ะเหมือนหัวใจของเราอ่ะ ละเอียดตรงหัวใจเหี้ยนะกู โอเคครับผมนี่ครับหลังจากที่เราตำมาเสร็จเรียบร้อยนะหน้าตามันสิเป็นจังซี่เลยนะ มันจีละเอียดละเอียดจังซี่เลยเด้นะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีครับผมทีนี้ครับ เราก็มาจุดไฟนะอย่างแรกนะครับเราจะนำไก่ของเรานะครับลงไปกระทะแล้วก็เอาไปผัดกับส่วนผสมรากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราตำเอาไว้3เกลือนั่นเองนะครับผมก่อนที่เราจะผัดนะครับผมเราจะใช้น้ำมันนะผมจะใช้เป็นน้ำมันมะกอกแบบทนความร้อนนะครับผมหลายๆคนแบบว่าเฮ้ยพี่ทำไมไม่ใช้น้ำมันแบบทั่วไปอ่ะผมแบบไฮโซไงน้องๆต้องเข้าใจนะคือเรากินน้ำมันอื่นปุ๊บแล้วผมแบบจะแพ้ไม่ครับคือจริงๆคือตอแหลนะครับทีนี้ก็เรานำสามเกลือของเราลงไปผัดเลยครับผมคุณผู้ชมไม่ต้องรอน้ำมันลงน้ำมันร้อนก่อนนะ นี่ครับ นำลงไปผัดเลยครับผม ทีนี้ครับ เสียงสามเกลือเราจะเริ่มเต้นระบำแล้วครับผมนี่ครับเราก็ผัดให้หอมเลยนะ โอ้โหไอ้สามอย่างนี้เนี่ยพอมันมาอยู่ด้วยกันแล้วพอนำไปผัดปุ๊บ คือมันแบบ ถ้าเกิดเราเห็นออร่าความหอมมันเป็นแบบเป็นสีได้นี่คือตอนนี้คือฟุ้งเต็มห้องมาละ คือเกินไปอ่ะคือหอมเกินไปอ่ะ เหมือนไงการที่เราเอาขึ้นมาร่อนนี้มันทำให้เราดูเป็นเชฟมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะโอ้โห ไฟแรงไปนะครับผม ลดไฟลงนิดนึง เดี๋ยวเครื่องของเรามันจะไหม้ครับจากนั้นครับผมตอนนี้คือเริ่มมีกลิ่นออกแล้ว กลิ่นเริ่มหอมมากๆแล้วเราจะนำวัตถุดิบ นะครับผมที่เรากำลังจะทำให้มันสุกนะครับวัตถุดิบนะแล้วก็ใส่ลงไปเลยครับผมอย่าไปมีอีโก้นะ จากนั้นครับเราจะผัดให้มันขึ้นสีนะฮะผม เชฟกอร์ดอนแรมซี่สอนผมมานะครับว่าการที่เราจะทำอาหารเนี่ยเราต้องทำให้มันขึ้นสีก่อนนะครับเพราะว่า no color no flavor นั่นเองนะครับผมความหมายก็คือถ้าเกิดมันไม่มีสีมันก็จะไม่มีรสชาตินั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครที่แบบว่าสายขี้เกียจอ่ะก็ไปทำแบบเก่าได้นะที่ผมเคยสอนไปถ้าเกิดใครที่แบบขยันมีเวลาว่างขึ้นมาหน่อยก็ ลองทำแบบผมได้นะครับคือส่วนตัวผมน่ะผมคิดว่าสูตรเนี่ยผมว่าผมชอบมากกว่านะครับผมเพราะว่าไอ้สูตรเก่าของเราอ่ะเราจะใส่โป๊ยกั๊กใส่ไอ้ไม้หอมๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะโป๊ยกั๊กอะไรวะ ไอ้เนี่ย คือเครื่องยาจีนอ่ะ
อบเชยอบเชย
นั่นแหละนี่ครับจากนั้นเราก็ใส่นี่ครับซอสหอยนางรมนะ ผมจะใส่ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะครับผม อันนี้คือสูตรที่ผมแบบคำนวณมาแล้วว่ามันแบบอร่อยจัดเลยนะ อร่อยจัดเลยอ่ะ นี่ครับ3ช้อนโต๊ะครับผมเราจะปรุงให้เสร็จเลยนะ จากนั้นเราก็แบบ คนๆนิดนึงนะคุณผู้ชม ผมพูดตรงเมื่อกี้ต่อนะครับคุณผู้ชม คือไอ้เครื่องยาจีนน่ะหลายๆคนหลายๆบ้านเขาก็ไม่ค่อยชอบกลิ่นของมันนะครับเพราะว่าแบบบางทีเราใส่เยอะกลิ่นมันก็แสบจมูกไปแต่ว่าสูตรอันนี้จะไม่ใส่นะครับผมเราจะไม่ใส่แต่ว่าความหอมความอร่อยมันแบบอร่อยกว่าอะผมพูดเลยว่าอร่อยกว่าซึ่งแม่ผมก็เหมือนกันนะครับเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกลิ่นเครื่องยาจีนเท่าไหร่พอเวลาที่ผมทำปุ๊บแม่แกก็จะบ่นแบบกลิ่นมันเหม็นคือส่วนตัวเราอ่ะเราคิดว่ามันหอมนะเว้ยทีนี้ครับสิ่งที่เราจะปรุงกันต่อไปนั่นก็คือซีอิ๊วขาวนั่นเองมาครับซีอิ๊วขาวเนี่ยอุ้ยดู ทะลักทะลัก ถือว่าอ่ะ2ช้อนพอดี อ่ะ ซีอิ๊วขาว2ช้อน ซอสหอย2นะครับผม จากนั้นเราก็ผัดให้ขึ้นสีนะ โอเค อ่ะ ระหว่างนี้นะเราว่างๆอยู่นะครับผมเราก็มาเปิดเตานี้ก่อน ต้มน้ำครับต้มน้ำให้ร้อนนะครับผมเราก็กลับมาตรงนี้ต่อ เขาเรียกว่าการทำอาหารแบบ multitask อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวซีซั่นหน้าผมว่าผมจะไปแข่ง MasterChef นะน้องๆนะ ถ้าใครที่แบบว่า ชอบดู MasterChef ก็อย่าลืมเชียร์ผมนะครับผมคือตอนนี้ผมแบบว่าผมแบบเฮ้ย อะไรของมึงวะ นะครับใครที่ เล่นดู MasterChef อย่าลืมไปเชียร์ผมนะซีซั่นหน้าน้องๆอาจจะเห็นผมไปโลดแล่นนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับน้องๆนี่ครับเราจะผัดให้ขึ้นสีประมาณนี้ นี่ คือตอนนี้ มันเริ่มหอมมากๆแล้ว เดี๋ยวเราจะผัดประมาณนี้เราก็ปิดไฟนะ โอเค ประมาณนี้ครับ ร้อนครับ เรียบร้อยเราเตรียมอย่างแรกเสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอย่างที่2ของเรานะครับนั่นก็คือน้ำที่เรากำลังต้มไว้นั่นเองระหว่างที่น้ำเดือดเราก็กินรอนะ อันนี้เป็นเลมอนโซดาถามว่าเขาเข้าหรือเปล่าบอก แซ่บหลาย
A few moments later.
โอเคครับผมตอนนี้เนี่ยน้ำสังเกตได้ว่ามีไอขึ้นมาแล้วเริ่มร้อนแล้วนะใส่เกลือไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับเพื่อเพิ่มรสชาตินะครับแล้วก็ใส่ลงไปเลย คนๆนิดนึงเพื่อละลายนะครับผมเพื่อละลาย โอเค ผมบอกไว้ก่อนนะว่าเมนูนี้ผมไม่ทำเล่นๆนะผมทำกินนะครับผมทำกินจริงๆนะเมื่อวานผมก็ทำกินนะครับผมจากนั้นเราก็จะใส่รากผักชีนะครับผมเพื่อเพิ่มกลิ่นตอนที่เราตุ๋นเนี่ยมันจะทำให้แบบกลิ่นตลบอบอวนอยู่ในนี้นะเราก็ใส่กระเทียมอีกประมาณ1 2 3 4 5ประมาณ5กลีบปะเขาเรียกงี้ร้อนกระเด็นใส่มือ โอ้ยเสียบปะค่ะ โอเค จากนั้นครับผมผู้ชมครับ เวลาที่เรารอคอยนะนี่ พอตอนนี้เราใส่วัตถุดิบลงไป เราก็จะนำไก่ของเราเนี่ยที่เราผัดเอาไว้นะผัดให้ขึ้นสีนะครับเราก็จะเอาลงไปในหม้อเลยครับผม นี่ครับเราลงไปอย่างนี้เลย โอ้ยผมบอกเลยเด้นะ อร่อยบักคักจริงๆด้วยนะ คือกลิ่นตอนนี้ก็หอมแล้วอะ เอาลงไปเลยครับเอาลงไปเลยครับ เอาลงไปให้หมดนะครับเนี่ยไอ้พวกเป็นเศษน้ำอะไรพวกนี้คือรสชาติทั้งนั้นนะ รสชาติที่แบบความเข้มข้นทั้งนั้นนะครับเราก็ใส่ลงไปเลยครับผม หอมหลายหอมหลายเรียบร้อยครับผมทีนี้ อ้าว ทำโต๊ะ ไม่มีใครเห็นแมนบอก โอเค ทีนี้ครับผมเราก็นำวัตถุดิบของเราใส่ลงไปแล้วใช่ไหมตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วผมจะแบบว่าขยับขยับให้มันแบบว่าจมน้ำหน่อยนะครับผมทีนี้ครับเราจะปรุงรสต่อครับผมเราจะปรุงรสต่อโดยที่เราจะใช้ซีอิ๊วดำนะครับผมนี่ครับซีอิ๊วดำตาง่วนเชียงนะครับผมก็เราจะแต่งสีนิดนึงนะครับผมเวลาที่เราตุ๋นออกมาเนี่ยสีมันจะได้แบบสวยงามนะผมจะใส่ประมาณ1ช้อนนะครับผมโอเคนี่ครับ เวลาที่เราตุ๋นออกมาเนี่ยเนื้อมันจะได้แบบสีแบบเข้มๆสวยๆเลยนะฮะผมบอกเลยสูตรนี้เนี่ยน้องๆมาทำตามกันได้นะอีกสักครึ่งช้อนนะโอเคประมาณนี้ครับ โอเคครับผมทีนี้เดี๋ยวผมจะมาแต่งรสชาตินะครับเพิ่มความหวานโดยใช้น้ำผึ้งเหมือนเดิมนะเรามันสาย healthy แล้วก็ต้องใส่น้ำผึ้งนะครับผม นี่ครับ น้ำผึ้งเนี่ยผมคิดว่าผมจะใส่ประมาณสักเกือบเกือบกระบวยนะเกือบเกือบกระบวยหนึ่ง โอเคประมาณนี้นะ แล้วก็เทราดลงไปเลยครับผมแล้วก็ล้างๆนิดนึงนะเพื่อให้มันแบบว่าออกจากไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะทัพพีปะไม่ใช่ทัพพีกระบวยกระบวย <laughs> ให้มันออกจากกระบวยให้หมดนะครับ จากนั้นนะครับผมเราขาดอะไรอีกเราขาดอะไรอีก แต่งอันนู้นแต่งอันนี้เสร็จ แต่งอันนู้นแต่งอันนี้เสร็จ เพิ่มซีอิ๊วขาวหน่อยนะครับผมเพิ่มซีอิ๊วขาวนะ เราจะเพิ่มซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์เข้าไปอีกนิดนึงนะครับผม โอเค มันจะหมดพอดีเลยนะเราก็ใส่ให้หมดเลยนะครับผมโอเคอย่างนี้แหละ ทีเด็ดผมบอกเลยทีเด็ดเดี๋ยวต่อไปเราจะได้ใช้หม้อแรงดันให้คุณผู้ชมได้ดูกันแล้วนะครับผมว่ามันใช้ยังไงนะ ตอนแรกเนี่ยเราต้มให้น้ำเดือดไปเลยนะครับผมนี่ครับเรามีฝาของมันซึ่งฝาของมันเนี่ยจะแบบล็อกแบบสนิทได้เลยอ่ะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราปรับตรงนี้นะ เราปรับตรงนี้ให้มันเป็นรูปเนื้อนะครับนี่ มันเป็นรูปไก่นะเราปรับเป็นรูปเนื้อไว้ก่อน เห็นไหมฮะโอเค ทีนี้เนี่ยผมก็จะนำมาล็อกเอาไว้นะ แป๊บนึงนะผมขอ recheck ก่อนนะว่าเราใส่ครบแล้วนะครับผมปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บกระเทียมพริกไทย ปั๊บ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 โอเคทีนี้ครับเราก็จะปิดลงไปเลยครับผม โอเคเราก็เข้าไปให้มันดังแก๊กอย่างนี้นะครับผมพอมันดังแก๊กอย่างนี้ปุ๊บเราก็รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะเพื่อให้แรงดันไอ้น้ำเนี่ยมันพุ่งขึ้นมาจากตรงนี้นะครับแล้วไอ้ตรงล็อกตรงเนี้ยตรงล็อกตรงนี้มันจะเด้งขึ้นมาอ่ะเมื่อกี้คือมันเด้งขึ้นมาแล้วมึงเห็นปะ อ่ะอันนี้คือตอนเนี้ยมันมีแรงดันแล้วมันจะไม่สามารถที่จะพุ่งขึ้นมาได้นะไอ้น้ำมันจะไม่พุ่งขึ้นมาได้นะมันจะตลบอบอวนอยู่ข้างในนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งเพื่อให้ไอ้น้ำตรงเนี้ยมันพุ่งขึ้นมาก่อนเราจะลดไฟลงนะครับผม
A few moments later.
จะสังเกตได้ว่าตอนนี้เนี่ยเห็นไหมมันมีไอ้น้ำพุ่งขึ้นมาแล้วนะเนี่ยถ้าเกิดดูในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะเนี่ยแต่ดูเห็นไหมมันจะมีไอ้น้ำพุ่งขึ้นมาแล้วนะเราอย่าเอามือไปโดนนะครับผมมันร้อนมากเลยทีนี้เนี่ยพอมันมีไอ้น้ำพุ่งขึ้นมาอย่างนี้นะคุณผู้ชมเราจะมาปรับไฟนะ เราจะมาปรับไฟให้มันแบบเกือบจะเบาที่สุดนะ ประมาณนี้ครับผมแล้วทีนี้เนี่ยเราจะเริ่มจับเวลานะครับตอนนี้ผมอัดเนี่ยประมาณ 15 นาฬิกาคือบ่าย 3นะครับผมเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงนะ 15:30 น.เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเมนูในหม้อของเราเนี่ยมันจะแบบเปื่อยยุ่ยมันจะอร่อยขึ้นสวรรค์ชั้น 7 ขนาดไหนเดี๋ยวเรามารอดูกันครับผมไป โอเคครับผมตอนนี้ผ่านไป 30 นาทีเป็นที่เรียบร้อยนะไวเหมือนโกหกคราวนี้เราก็จะมาปิดไฟครับผมพอเราปิดไฟปุ๊บเนี่ยเราต้องรอให้ไอ้น้ำตัวนี้มันหมดก่อนนะเนี่ยเห็นไหมจะสังเกตได้ว่าไอ้น้ำมันจะค่อยๆเห็นไหมมันจะค่อยๆบางลงไปแล้วเสียงจะเริ่มเบาลงเรื่อยๆนะ พอเสียงเริ่มเบาลงเรื่อยๆนะครับผมเราก็จะมาขยับตรงนี้นะค่อยๆขยับทีละนิดนะครับนี่ครับเราใช้อันนี้ดันเอาดีกว่า อันนี้คือมันเป็นการเขาเรียกว่าคลายแรงกดไอ้น้ำข้างใน เนี่ย นี่ครับเราจะค่อยๆดันไปเรื่อยๆนะ รอครับผมเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดีกว่านะครับว่าไอ้ที่เราทำไปเนี่ยมันจะ work หรือเปล่าตอนนี้เนี่ยผมดันกลับมาจนเสร็จเรียบร้อยแล้วเรารอสักครู่นึงเนี่ยไอ้ปุ่มล็อกสีแดงๆตรงเนี้ยมันก็จะตกลงไปนะพอไอ้ปุ่มสีแดงๆนี้มันตกลงไปปุ๊บเราก็จะเปิดได้ละน่าจะไม่เกิน30วินะครับเดี๋ยวเราจะมารอลุ้นกันนะครับว่า ปีกไก่ของเรามันจะเปื่อยหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็เปื่อยเพราะว่าลองทำมาแล้วไงเนี่ยถ้าเกิดไอตัวล็อกมันเด้งขึ้นมาอยู่ยังไงแล้วก็เปิดไม่ออกถ้าเกิดใครไปฝืนจนเปิดออกเนี่ยมันก็จะแบบหม้อมันจะระเบิดเอ้า
ตูมเกิดเป็นกุ๊กคราน
กลายเป็นโก้คันนะเหงาเกินไอ้เบิ่มไหม ลุ้นว่ะลุ้นว่ะ น้องๆครับกดไลค์ครับกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ผมว่าใกล้แล้วว่ะนี่ไงนี่เสียงหายละ รอปุ่มมันตกลงไปนะ ก็คือความดันมันออกไปหมดนะฮะ เสียงหายแล้ว ปุ่มตกลงไปแล้วครับน้องๆตอนนี้ปุ่มสีแดงมันตกลงไปข้างล่างแล้วนะทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในดีกว่านะครับว่าหน้าตาที่เป็นยังไงตุ้มยัง ดูครับ โอ้โห นี่ครับผมนี่ก็คือผลประกอบการของเรานั่นเองนะครับหลังจากที่เราตุ๋นไว้30นาทีนะเดี๋ยวเรามาตักกันดีกว่านะครับผม โอ้โหอันนี้เป็นเนื้อซี่โครงนะเขาเรียกว่ากระดูกซี่โครงนะจะสังเกตได้ว่าตรงนี้ครับกระดูกครับดูกระดูกมันดีๆนะ กระดูกอ่อนเนี่ยกลายเป็นแบบ
กระดูกแข็ง
ไม่ใช่กระดูกอ่อนนี่กลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแบบยุ่ยๆแบบสีแบบออกเหลืองๆไปเลยอะ ว้าว เป็นตาแสบขักแท้ นี่ครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะตักไว้แค่2ชิ้นนะที่เหลือเดี๋ยวแจกคนในบ้านกินนะครับผมนี่ครับผมอันนี้คือกระดูกอ่อนนะจะสังเกตได้ว่ากระดูกอ่อนนี่คือแบบ กลายเป็นสีแบบใสๆเลยอะกระดูกอ่อนอะนี่ครับอันนี้ซี่โครงอันนี้คือปีกบนนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองตัดกันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไง โอ้โห นี่ครับเอาช้อนสะกิดเบาๆคือหลุดออกมาเลยครับ ดูความยุ่ยของมันสิครับผมจะลองเอาช้อนสะกิดเนื้อปีกนะดูนะเอาช้อนสะกิดเบาๆครับอ้าว หลุดเลยเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูดีกว่านะครับว่าเนื้อที่เราตุ๋นเอาไว้เนี่ยรสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับผม ร้อนร้อนร้อน ตอนนี้กำลังแบบ1 ล้านองศาเซลเซียสนะครับผม
อร่อยมาก
อร่อยจริง
ถ้าเกิดเรียกว่าร้อนนี่ได้หนึ่งฮา
ไม่มุกด้วยไม่มุกด้วยไม่ร้อนไม่ร้อนด้วยอร่อยจริงอร่อยจริง คือผมแบบใส่ผมรู้สึกว่าหวานกำลังดีนะมันไม่ค่อยหวานมากนะ อร่อยจริงว่ะ น้องๆทำตามได้นะครับชีวิตเราจะง่ายขึ้นมากถ้าเรามีหม้อแรงดันนะ ไม่งั้นน้องๆก็รอไปเถอะประมาณ3 ชั่วโมงไม่เดี๋ยวประมาณสัก2 ชั่วโมงกว่าๆนะ คือแบบเนื้อแม่งละลายในปากอะ เราชิมเนื้อไก่หน่อยดีกว่านะฮะ เมื่อกี้เรากินเนื้อซี่โครงอ่อนไปแล้ว ละลาย ผมบอกเลยนะครับว่าเนื้อมันแบบมันเปลี่ยนสภาพจากของแข็งกลายเป็นของเหลวอะ อร่อยพูดแล้วตักข้าวเลยดีกว่านะครับ พูดแล้วตักข้าวเลยดีกว่านะอร่อยจริง โอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวก่อนนะสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมแล้วคลิปต่อไปอยากให้ผมทำอะไรอีกคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ